ข่าวการเมืองหน้าสองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะของไทยรัฐวันนี้เนี่ย เขาใช้หัวข่าวว่า เซตฉากเข้าเกมเชือด คล้ายชื่อหนังจีนนะเซตฉากเข้าเกมเชือด ก็อ่านดูก็คงจะพูดถึงเรื่องที่เนี่ยแหละฮะทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ ก็เตรียมการ นะครับรวมทั้งสว นะฮะก็มีลงชื่อจะไปถอดถอนคุณวราเทพนะครับหรือแม้แต่ เรื่องจำนำข้าวอะไรหลายๆอย่างแต่มันอันนึงที่มันน่าสนใจตรงหัวข้อข้างบนนะฮะ เขาบอกว่านายกเนี่ยไปกินข้าวต้มวัดบวร ถ้าใครเคยไปกินนะมันจะมีอยู่ร้านนึงครับขอบอกสั้นๆว่าแพงโคตร อยู่ดีร้านนึงครับว่าข้างวัดบวรนะฮะเดินเข้าไปฮะอร่อยไหมก็อร่อยมั้งครับผมเป็นคนคอจระเข้ฮะกินอะไรก็อร่อย เนี่ยเขาบอกว่าเจ๊แดงประกบน้องปูไม่ห่าง มันก็เข้าไปยังถึงข่าวนี้ของเราฮะเมื่อกี้ไทยรัฐใช่ไหมครับ นี่ฮะมติชนนี่เขามี คอลัมน์ขออนุญาตอ่านว่าคอลัมน์แบบ <laughs> แบบราชบัณฑิตยสถานบอกว่าถ้ามันยังไม่มี ไม้โทไม้ตรีไม้เอกต้องอ่านว่าคอลัมน์นี่ฮะศึกสองเจ๊ปิดไม่ลับ พิษ ข้างๆข้างๆศึกสองเจ๊ นี่เห็นไหมนี่ศึกสองเจ๊ครับนี่ฮะ ขนาดโฆษกรัฐบาลนะครับยังแย่งกันนะฮะ สองเจ๊นะครับ เจ๊แรกพยายามผลักดันเด็กในคาถาฮะตกลงโฆษกรัฐบาลนี่มันเป็นเด็กในคาถาอ๋อพวกเจ๊นี่พวกนี้ก็มีมนไงเจ๊อีกสองก็พยายามส่งเด็กของตัวเองเข้าประกวดครับ แล้วโฆษกรัฐบาลนี่รู้สึกจะเป็นใครไม่รู้ฮะเห็นประกาศชื่อมาแล้วผมลืมชื่อไปเนี่ย ท่านที่รู้ว่าเป็นเด็กของเจ๊ใครก็ช่วยเล่าสู่กันฟังด้วย <laughs> นั่นแหละ เป็นกำลังภายในของการเมืองไทยฮะ หลังจากกินข้าวต้มวัดบวรเสริมกำลังให้เจ๊นะครับ เจ๊เลยต้องแท็กทีมกับนายกเพื่อกุมอำนาจพรรคเพื่อไทย ให้พี่ชายไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ท่าขี้เหล็ก พร้อมกับกินไปก็บ่นไป ช่วยด้วยหนูอยากกลับบ้านนะประมาณนั้นนะล้อเล่นนะล้อเล่น เดี๋ยวมาด่าผมอีก <laughs> ผมก็ล้อเล่น ทุกรัฐบาลนั่นแหละ ก่อนเราจะคุยกันนะครับแจ้งรายชื่อผู้โชคดีนะฮะได้รับของที่ระลึกประจำสัปดาห์หนึ่งท่าน ที่โทรศัพท์เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นคุณวันเพ็ญศรีสะเกษนะครับ คุณวันเพ็ญติดต่อกับคุณแอนหรือส่ง SMS แจ้งที่ที่อยู่ที่จะจัดส่งบัตรไปให้ที่ 0847111941 ภายในวันนี้หรือคุณวันเพ็ญส่ง SMS มาแล้วฮะเดี๋ยวน้องเขาจะติดต่อคุณวันเพ็ญกลับไป แล้วก็ confirm ชื่อที่อยู่กันอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวจะจัดส่งบัตรไปให้หลายๆท่านได้รับแล้วนะครับมีบางท่านยังค้างอยู่นะฮะเดี๋ยวก็จะไปถึงเหมือนกันตามลำดับนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้หนึ่งท่านเหมือนกันที่โทรเข้ามานะฮะบัตรกำนัล 1,000 บาทเป็นบัตรของขวัญนะครับไปซื้อของที่ห้างได้ตามสะดวกที่อยากได้ โดยไม่จำเป็นต้อง แบบอะไรนะแบบกระทรวงนั้นกระทรวงอะไรไม่รู้เขาทำตอนนั้นมีกระทรวงนึงนะ <laughs> ที่ซื้อของหนึ่งชิ้นละลด 20% ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของคุณเอามันเหมือนบัตรเงินสดอะคุณไปซื้อของได้เลยนะครับ อ่ะก่อนจะเข้าสู่ประเด็นเดี๋ยวประเด็นจะมานะคุณผู้ชมฮะประเด็นก็คือ ปรับครม.ปู3ปลอดประสบโวรัฐบาลปูอยู่ยาว7ปีคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ นะครับอีกอันหนึ่งคือ เด็ก8ขวบครับผูกคอตายฮะ เลียนแบบละครไทย คิดเห็นยังไงฮะ ละครไทยที่ว่าคือเรื่องแรงเงาวันก่อนเคยถามครับ คุณผู้ชมแต่ท่านบอกไม่เคยดูฮะแฟนรายการเราไม่เคยดูแล้วมันเป็นเรื่องจริงนะฮะผมไปต่างจังหวัด คนต่างจังหวัดไม่ดูละครเรื่องแรงเงาเยอะนะฮะดูป่านางเสือช่อง 7 <laughs> ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแต่คนกทมเนี่ยดู คนเล่น Facebook อะไรเงี้ย คือเดี๋ยวจะท่านที่อยู่ต่างจังหวัดเดี๋ยวจะมาหามาว่าผมว่าฉันอยู่ต่างจังหวัดฉันก็เล่น Facebook เป็นนะแต่ ที่มันดังเรื่องแรงเงาเนี่ยมันเหมือนมันดังในกทมฮะแต่คนรอบนอกชานเมืองเขาไม่ดูนะเขาดูเจ็ดสีครับ <laughs> แต่เราก็จะถามนะครับเพราะว่ามันเป็นข่าวเราก็จะถามในภาพรวมของละครทั้งหมดแหละที่มันมีพฤติกรรม สไตล์แบบ ชิงรักหักสวาทตบตีแย่งผัวแย่งเมียเนี่ยฮะหรือหลายๆอย่างแล้วมันเกิดพฤติกรรมเลียนแบบมันไม่ได้แค่เรื่องละครนะครับคุณผู้ชมฮะมันมี อะไรอ่ะ ชมรมคนอวดผีหรือเปล่ารายการนี้ นะฮะเนี่ยเห็นบอกว่าเลียนแบบ เด็กไปเลียนแบบด้วยอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง นะครับ มันก็แปลกดีเหมือนกันนะ ว่าเวลาดูแล้ว แยกไม่ออกระหว่างความเป็นจริง นะฮะกับความไม่จริง นะครับความฝันกับความเป็นจริงเนี่ยมันจะมีเพลงอะไรที่เขาบอกไงบอกว่ามีชีวิตอยู่กับความเป็นจริงอย่าอยู่กับความฝันนะฮะ อ่ะส่วน อย่างอื่น มีอะไรอีกไหม <coughs> อันนี้ครับนี่จะเล่าให้ฟัง ในเว็บไซต์เขาบอกมาว่าชงครม.ปู3เปิดจำนำมัน ใช้งบ 3.5 หมื่นล้านไม่ใช่จำนำสนุกนะฮะ <laughs> จำนำมันกันไปเลยไม่ใช่มันสำปะหลังนะครับ 35,000 ล้านบาทดังนั้นแล้วท่านใดที่ อิจฉาชาวนานะฮะ รัฐบาลใช้เงินหมื่นแสนล้านช่วยชาวนาต่อไปก็อิจฉาชาวไร่มันสำปะหลังครับรัฐบาลก็ช่วยเขาเหมือนกัน 35,000 ล้านครับจำนำกันเข้าไปถนัดนักเรื่องนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งฮะนี่น่าดูเหมือนกันนี่ ดูเพลินๆก่อนคุยการเมือง คู่รักที่รักกันนานที่สุดในโลก เขารักกันนานถึง87ปีอ่ะ โอ้โห อายุ107กับ100ปีฮะมีลูกกัน8คน ดูหน้านี่ฮะโอ้โห ก็อยากรู้เหมือนกันนะรักกันนานขนาดนี้ถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายเนี่ยอีกฝ่ายจะอยู่ยังไงเขาบอกว่าชีวิตตายแต่ความรักไม่ได้ตายไปด้วยนะครับนี่ฮะ นะโอ้โหรักกันขนาดนี้นะ แล้วบางทีผมก็สงสัยนะในความเป็นจริงเนี่ยคนเรามันจะตายมันจะเสียชีวิตเนี่ยคุณผู้ชมมันมีสองอย่างคือเจ็บไข้ได้ป่วยกับอุบัติเหตุ ส่วนในคำว่าตอมใจตายนี่มันในละครไทยไงแต่มีบางคนเขาบอกจริงนะพี่มีคนแก่คนหนึ่งอ่ะพอสามีเขาตายอ่ะภรรยาเขาก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ แล้วเขาก็ตอมใจตาย <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเพราะยังไม่แก่ เอาประเด็นเราอยู่บนจอครับโทรศัพท์น่าจะใช้ได้นะคุณผู้ชมฮะส่งเสียงกันได้ครับ ข่าวเราคุยกันเรื่องข่าวหลังปรับครม.ใหม่ปลอดประสบโวรัฐบาลปูจะอยู่ยาว7ปีเชื่อหรือไม่ฮะเชื่อหรือไม่เชื่อเชื่อเพราะเหตุใดไม่เชื่อเพราะเหตุใด การ แช่แข็งเดี๋ยวหลังก็ถามฮะการแช่แข็งกับปฏิวัติประชาชนอะไรเนี่ย จะเกิดขึ้นได้หรือไม่หลังจากการชุมนุมครั้งที่2นะครับและการที่2คือข่าวเด็กหญิง8ขวบผูกคอตายเลียนแบบละครไทยฮะคิดเห็นยังไงฮะให้ดูนี่ครับ พิมพ์เขียวการเมืองแช่แข็งประเทศไทยเรื่องเก่าคนหน้าเดิม นะครับ ก็ดูว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างไรพี่น้องประชาชนจะออกมามากมายขนาดไหน แล้วจะนั่งยาวหรือไม่นั่งยาว แล้วจะกดดันรัฐบาลอย่างไร นะฮะก็รู้อยู่ว่ารัฐบาลประเทศไทยไม่เหมือนที่อื่นนะครับไม่ว่าจะยุคสมัยไหนก็ตาม มีข่าว หรือไม่มีข่าวเขาก็ไม่ออกฮะ <laughs> ยังไงเขาก็ไม่ออก ครับ ส่วนอีกอันนึงผมจะเล่าให้ฟัง จำได้ไหมครับมีอยู่วันหนึ่งเราเคยคุยกันในประเด็น ที่1 ล้านแจ้งข้อมูล ชายชุดดำ DSI ฮะทาง DSI เขาบอกแล้วนะว่ามีคนมาแจ้งเยอะนะครับคุณผู้ชมฮะ มีคนมาแจ้งเยอะเลยแล้วบอกว่าไม่ช้านี่จะได้จ่ายเงินล้านแน่นอน เขาบอกว่าจากข้อมูลการแจ้งเบาะแสช่วงเวลานี้เชื่อว่า DSI จะจ่ายเงินรางวัล1 ล้านบาทในไม่ช้าเพราะข้อมูลบางส่วนที่ได้รับมีความสำคัญต่อรูปคดีอย่างมากทั้งนี้หากมีการจ่ายเงินรางวัลไม่ว่ากรณีใดก็ตามจะทำให้คดีส่วนที่เหลือมีคนเข้าให้ข้อมูลมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราต้องดูแล้วครับเพราะฉะนั้นท่านใดมีเบาะแสฮะลองดูครับนะครับจะเป็นคลิปจะเป็นอะไรก็ตามฮะหรือท่านชุมนุมอยู่ตรงนั้นน่ะหรือบ้านท่านอยู่ตรงนั้นเนี่ย คนที่บ้านอยู่ตรงนั้นเนี่ยน่าสนใจฮะเพราะว่า <coughs> ต้องนั่งแอบดูในรูประตูไง <laughs> ใช่ไหมเขาชุมนุมกันแอบดูในรูหน้าต่างแล้วจะมีเบาะแสถ้ามีเบาะแสเนี่ยรีบไปแจ้งฮะได้1 ล้านฟรีๆไม่ต้องซื้อชาเขียว <laughs> ไม่ต้องซื้อลอตเตอรี่แต่อย่างใดนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน คือเรื่องอุทยานฮะตอนแรกว่าจะคุยเหมือนกันครับ แต่ไม่รู้ว่าจะคุยในมุมไหนดี อุทยานแห่งชาติเนี่ยฮะมีข่าวนะครับ ยังไม่สามารถตั้งอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติคนใหม่ได้ เนี่ยแนวรบ ลุกป่าอุทยานเหตุการณ์ยังไม่เปลี่ยนแปลงฮะ เขาบอกว่ายังไม่สามารถตั้งได้แล้วก็มี รัฐมนตรีเนี่ยฮะคุณปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขเนี่ยก็จะสืบสวน นะครับ คล้ายๆกับ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเลยฮะเพราะว่ามีคนร้องเรียนประมาณว่ามีเงินรายได้ เนี่ยไม่ได้ไปซ่อมบำรุงบ้านพักห้องน้ำห้องสุขาทรุดโทรมมากในอุทยานแห่งชาติ นะฮะอันนี้ต้องติดตามกันนะครับเพราะว่าสไตล์การทำงานคุณดำรงพิเดช นะฮะ <coughs> อธิบดีคนก่อนเนี่ยเขาจะ รื้อจับยึดใช่ไหมครับแต่มีคนถามเหมือนกันว่าและอุทยานแห่งชาติซึ่งเป็นหน้าตาของประเทศเนี่ย การท่องเที่ยวเป็นรายได้หลักของประเทศเนี่ยใครเคยไปนอนอุทยานแห่งชาติเนี่ยจะรู้ฮะบ้านเน่ามากผมใช้คำนี้นะเพราะผมเคยไปนอน <laughs> แบบโอ้ดูแล้วมันนี่หรือฮะที่พักของประเทศไทยเนี่ยเขาต้องตรวจสอบกันนะครับคุณดำรงก็พูดเลยนะบอกว่าใช่ว่าผมจะไปทุจริตคดโกงใครที่ไหนที่ผ่านมาการทำงานกรมอุทยานหลายเรื่องต้องใช้เงินรายได้อุทยานแห่งชาติเข้าช่วยทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรื้อถอนรีสอร์ทที่บุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติการปราบปรามผู้ลักลอบตัดไม้พยูงการรื้อถอนสวนยางหรือกระทั่งเรื่องพลุควนเคร็งเป็นเงินรายได้จากอุทยานทั้งนั้นเพราะของงบประมาณจากรัฐบาลไม่ได้เลย ลองติดตามดูครับหลายๆคนบอกว่า คิดว่าคุณดำรงจะมาเป็นรัฐมนตรีแต่อ่านที่เขาวิเคราะห์เขาบอกว่าคุณดำรงไม่ได้เป็นคนโปรดคุณยิ่งลักษณ์อ้าวซะงั้น แกก็ไม่ได้อยู่ในพรรคไหนครับแล้วก็หลุดไปก็ต้องติดตามดูครับเรื่องนี้ฮะ สุดท้ายจะเป็นอย่างไงกรมป่าไม้กรมอุทยาน จะเน่าเฟะเหมือนเดิมหรือไม่ นะครับเอามาเรื่องของ ละครบ้างฮะ ที่ในประเด็นนะครับคุณผู้ชมฮะละครนี้เขาว่ายังไงเดี๋ยวขออ่านให้ฟัง <coughs> เด็กเสียชีวิตหรือเปล่าคะเนี่ย ในข่าวเดี๋ยวดูก่อนนะผอ.แพทย์ยังยื้อชีวิตไว้ได้นะครับคือผูกคอตายนะคุณผู้ชมฮะแต่ไม่ตาย หลังขาดอากาศหายใจนานกว่า10 นาที นะฮะระบุในรอบสัปดาห์เดียวทีวีนำเสนอภาพคนแขวนคอตายถึง3รายการเสี่ยงให้เด็กเกิดพฤติกรรมเลียนแบบ แนะอย่าปล่อยให้เด็กต่ำกว่า2 ขวบดูทีวีควรย้ายละครเนื้อหารุนแรงไปหลัง4 ทุ่ม เรื่องนี้รัฐมนตรีเนี่ยเขาก็ แอนอก เร่งสอบสวนเหมือนกันครับเรื่องนี้ฮะนี่ รัฐมนตรีวัฒนธรรมสั่งด่วนเร่งแก้เด็ก8 ขวบผูกคอเลียนแบบแรงเงา นางเอกเจนนี่ชี้ละครมีคำเตือนแต่แรก อ้าว เขาบอกนะบอกว่า ผู้ปกครองเนี่ยต้องเป็นผู้ที่ดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะละครแต่ละเรื่องเนี่ยจะมีเรทอยู่แล้วว่าเหมาะกับเยาวชนอายุเท่าไหร่ฮะเด็กต้องดูอยู่ภายใต้คำแนะนำของผู้ใหญ่ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องเป็นความร่วมมือกันนะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะเขาบอกว่าส่วนที่พูดคุยอยู่ทุกวันนี้คือผู้สร้างที่ได้พูดคุยกันเบื้องต้นในการสร้างภาพยนตร์ละครเนี่ยขอให้คำนึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาในอดีตด้วยว่าเคยมีเหตุการณ์ความรุนแรงใด ที่จะต้องคำนึงถึงด้วยในการสร้างสื่อฮะ เขาว่าอย่างนี้นะครับ ส่วนเจนนี่บอกว่าไม่ทราบเลยนะว่ามีเด็กทำตามละคร ละครเรื่องนี้สร้างขึ้นมานานแล้วเป็นบทประพันธ์มานานแล้วไม่ได้สร้างใหม่และละครก็เตือนแต่แรกแล้วว่าเวลาดูให้มีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำเด็กๆส่วนเรื่องกระแสไม่ชอบเราห้ามไม่ได้อยากให้ดูอย่างมีสติ นะครับและละครเรื่องนี้ก็ให้ข้อคิดมากไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะฮะ เขาว่าอย่างนี้นะครับแล้วก็กระแสละครมันก็แรงแล้วก็ดีใจทุกคนที่ให้การตอบรับที่ดี นะครับก็ว่ากันไปนะ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นยัง